ปาดพี่น้อง เบื้องหลังนี่ติละครับ ปลาอยู่ทั้งเทิงปลาหญ้าเลยพี่น้อง เบิ่งขั้นติละครับ ปาด ขั้นเกือบหักเลยพี่น้อง เบิ่งดึงติละครับ ดึงขั้นโกงคือกันครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ พูดครับดึงครับ อู้ปลาหมอคือดึงแห้งแท้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีส่วงสาวๆครับพี่น้อง มาเก็บมากูเบ็ดกันครับ ส่งใส่เมื่อคืนมาได้ท้ายให้เบิ้งครับ หาล้อจับเขียดคือเก่าแล้วครับ จับเขียดน้ำกับเสียบเบ็ดน้ำครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หากินสองอย่างครับ ยามบวงหนูน้ำครับ กับหาเลาะใส่เบ็ดเป็นลังมือน้ำครับพี่น้อง บวงหนูก็ยังบ่ทันยามดอกครับ ถ้าเก็บเบ็ดแล้วก่อนครับพี่น้อง จังสิไปยามบวงหนูครับ ผมใส่เบ็ดเศร้าหลังครับ จากสิมีผลงานบ่พี่น้องป้าครับเป็นรุ่นน้ำกันครับ นี่แหละครับไม้ครับ เป็นไม้ข้องครับพี่น้อง แถวทุ่งนาก็ใช้ยากแล้วครับถูกช่วงนี้ครับ เข้าออกรวงหมดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งดีละครับ นี่ครับหลังไหลครับ อู้ดึงอยู่ครับพี่น้อง มาอยู่ดอกม้างครับจังสีครับ โพูนครับ มาอยู่เลยครับพี่น้องหลุดเลยครับ อู้เสียดายแห้งพี่น้อง เบิ่งพันหยาเดละครับ มาอยู่เลยครับหลังเลยครับ ไปครับไปลุ้นหลังที่สองกันครับ ผ่านบ่ครับไม้นี่ก็งามอยู่ครับพี่น้อง จะว่าสิผ่านบ่ครับ คูณครับหลังนี้ก็ดึงคือกันครับ หลังที่สองครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย ไปอยู่ดอกไม้ครับ โหนครับหลุดอีกคือกันครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับหลังที่สามครับ ดึงอีกคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับขั้นโกงเลยครับ หลุดอีกแล้วครับ เน่มไปบ่เห็นตัวปลาเลยครับ โหนครับหลุดอีกแล้วครับพี่น้อง อู้ สามหลังเลยครับพี่น้องหลุดทั้งสามหลังครับ หลังที่สี่ครับ นี่ครับพี่น้องหลังที่สี่ครับ เบิ่งครับดึงขั้นจมเลยครับ อู้พูดครับเห็นขาวๆอยู่ครับพี่น้องหลังที่สี่ครับ นี่ครับ มีแต้มแล้วครับพี่น้องหลังที่สี่ครับ ใส่งามอยู่ครับ หลังที่ห้าครับ โอ้ครับหลังที่ห้าก็ดึงคือกันครับพี่น้อง อู้คือสิบอยู่แล้วครับ คือสิลดแล้วครับหลังที่ห้าครับ นี่ครับหลังที่หกครับ หลังที่หกก็ดึงขั้นโกงอีกคือเก่าครับพี่น้อง ผลครับ อยู่ให้บ่ครับนี่ อุ้ยบ่เห็นตัวปลาเลยครับ ขั้นโกงอีกคือกันครับ ลุ้นกันครับอยู่ให้บ่ครับ อยู่ให้บ่ เบิ่งส่งคือสิบ่อยู่นะครับพี่น้อง บ่อยู่อีหลีครับ หลุดอีกแล้วครับ คือมีแต่หลุดเนาะมื้อนี้เนาะ หลังใดก็มีแต่หลุดครับ หลังนี้ดึงน้อยๆครับ คือสิบ่อยู่แล้วครับพี่น้อง พูนครับ บ่อยู่แล้วครับ เบื้องหลังนี่ติละครับ ดึงขั้นโกงคือกันครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ จักสิอยู่ให้บ่ครับ อยู่อยู่ครับหลังนี่ครับ อู้อยู่ให้อยู่ครับ นี่ครับพี่น้องมาอีกแต้มแล้วครับ ใส่ปนครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง ไม้นี่ยังอยู่สองขั้นสุดท้ายครับ อู้ ปาดพี่น้อง เบื้องหลังนี่ติละครับ ปลาอยู่ทั้งทั้งปลาหยาเลยพี่น้อง เห็นปะครับพูนครับ อู้ใสงามอยู่ครับพี่น้อง ย้อนแสงนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังนี่ใสงามเลยครับ อุ้ยเต็มมือเลยครับพี่น้องครับ มานี่เลยครับ นี่ครับ ไม้นี่ก็มาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหลังสุดท้ายครับ ดึงขั้นอยู่ครับดึงน้อยๆครับพี่น้อง จักสิอยู่ให้บ่ครับ อู้ยบ่อยู่แล้วครับพี่น้องครับ หลุดอีกคือเก่าครับ ไม้ข้องข้างทุ่งหน้านี่ครับพี่น้อง กินสุดหลังเลยครับ แต่บ่อยู่ครับอยู่ให้ได้สามโตครับ เสียดายแห้งพี่น้อง ต้องมาแก้มืออีกครับไม้นี่ครับ ไปครับพี่น้อง ไปไม้ข้างทางครับที่นี่ครับ ไม้เก่าๆแล้วครับที่ผมเคยใส่ครับ บ่มีไม้ใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้อง ก็เลยต้องหาใส่แถวคลองแถวข้างทางจังสี่ละครับหม่องใดพอมีน้ำเสียบครับ ไปครับ เป็นหลุ่นอยู่ข้างทางครับ นี่ครับ อยู่ไม้คล้องไม้เก่าครับพี่น้อง ผมใส่อยู่คลองนี่สามหลังครับ พูดครับ หลังแรกก็มีอาการเลยครับพี่น้องขั้นโกงเลยครับ หลังที่สองคือเก่าครับที่สามคือเก่า หลังที่สี่ก็พูดครับ อยู่หม่องสะเก่าครับพี่น้อง มองคลิปก่อนถือกบใหญ่ครับ ไปครับพี่น้อง มาลุ้นหลังนี้กันครับ จักสิอยู่ให้บ่ครับพี่น้อง เบิ่งขั้นทีละครับ ปาด ขั้นเกือบหักเลยพี่น้อง เบิ่งดึงทีละครับ อู้ จักสิอยู่ให้บ่ครับ <laughs> ดึงขั้นปันนี่จักสิอยู่ให้บ่ครับพี่น้อง ผมย่านเป็นหลุดล่ะครับ มื้อนี้หลุดหลายหลังแห้งครับ บ่เห็นโตเลยครับ หลุดอีกแล้วมั้ง อ่าน หลุดอีกเลยครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ เงียบเลยครับ มีแต่หลุดเนาะมื้อนี้ เก็บกันครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายของหมายนี่ครับ หมายที่เคยถือกบแล้วครับพี่น้อง จะได้อุ้ย คันเปียกเลยพี่น้อง อุ้ยพูนครับ พูนครับ ปลาหยังล่ะครับ จังปลาหมอครับ พูนครับดึงครับ อู้ปลาหมอคือดึงแห้งแท้เนาะ อู้ปลาหมออีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาหมอใสงามอยู่ครับ เก็บกันครับพี่น้อง ไม้นี่ก็เบิดแล้วครับ ย่างอีกไม้หนึ่งครับ อีกสี่ขั้นครับพี่น้อง ปลาครับเป็นรุ่นอีกสี่ขั้นทั้งพูนครับ นี่ครับมาหอดอีกไม้แล้วครับ มันลุ่นกันครับ ไม้นี่หลังไหลสิผ่านบ่พี่น้อง อุ้ยบ่ผ่านเลยครับ คันยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ครับ เก็บก่อนครับ หลังที่สองครับ อู้ มีผลงานอยู่ครับพี่น้องหลังสองครับ หลังที่สองมีผลงานอยู่ครับ พูนครับ อุ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง ว่าใสงามอยู่ครับ เบิ่งติละครับ มันหมานครับ มาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้หลังสุดท้ายเงียบเลยครับ เหยื่อเบิดครับพี่น้อง พูนครับ ก็เก็บกู้แล้วเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านพุ่นละครับ นี่ครับ ผลงานใส่เบ็ดมือนี้ครับ ได้ปลาหาตัวหาแต้มครับพี่น้อง ใส่งามๆอยู่ครับ หาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พอได้แกงอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ